คิมร่วมยินดีเจ็ทแต่งงาน วันนี้วงการบันเทิงของเราก็มีเรื่องน่ายินดี โดยเราต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวคนต่อไป เมื่อล่าสุดเจ็ท ณัฐพงษ์ เหมือนประสิทธิเวช บุตรชายของจิม มยุรฉัตร ผู้จัดละครชื่อดังแห่งช่องสาม ตัดสินใจคุกเข่าขอแฟนสาวแพทตี้พิมพาภรณ์ แต่งงานท่ามกลางบรรยากาศริมทะเลสุดโรแมนติก โดยในไอจีของหนุ่มเจ็ทได้มีการเผยภาพวินาทีสวมแหวนให้ฝ่ายหญิง พร้อมแคปชั่นว่า and she said yes ขณะที่สาวแพตตี้ก็บอกว่า so happy to be engaged thank you นะคะ ขอบคุณนะ ทั้งนี้ก็มีเพื่อนๆ ทั้งในและนอกวงการ ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย และหนึ่งในนั้นคือ อดีตแฟนสาวอย่างคิมเบอร์ลี่ แอน เทียมศิริ ก็เข้ามาคอมเมนต์ยินดีด้วยเช่นกันว่า โอ เอ็ม จี Congratulations นะคะ พี่เจษอีกด้วย